สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะจ๊ะ วันนี้อยากกินแกงเทโพผักบุ้งใส่กับหมูสามชั้นนะจ๊ะเนาะ ก็จะแกงแบบง่ายๆ ง่ายๆสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะ จะมีผักบุ้ง พริกแกง น้ำมันมะเอน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็กะทินะจ๊ะนี่อร่อยดีนี่ค่ะรสดี อ่ะ เปลือกมะกรูดนะจ๊ะจะใส่หมดก็ไม่ได้เพราะว่าใส่ทั้งลูกไม่ได้เพราะว่ากลัวมะกรูดมันไม่แก่มันจะขมนะจ๊ะ มีหมูสามชั้น น้ำมะขามเปียกจ้ะ ก็นานๆจะแกงกะทิ ทีนึงเนาะจ้ะอาจจะสูตรไม่เหมือนคนอื่นเขาก็ได้เนาะจ้ะเนาะไม่ว่ากันเนาะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นานๆจะแกงกะทิที่บ้านน้องก็จะแกงแต่อีสานอีสานเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็กินกับข้าวอีสานก็แกงแต่กับข้าวอีสานเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็จะมาลงมือทำกันจ้ะ จ้ามาแกงเทโพกันเด้อจ้ะ พอพ่อพี่เอาคั่วพริกแกงก่อน <laughs> คนก่อนให้หม้อมันร้อนเลย
คิดถึงฝนตก
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ใช้กระทะเด้อจะใช้หม้อเลย <laughs> เพราะเดี๋ยวก็ต้องไปเปลี่ยนเนาะจะถ้าใช้กระทะ เอากะทิลงอีกหน่อยพอ จะได้หมูลงคั่วได้ กะทิอร่อยดี <laughs> พอคั่วไปเรื่อยๆ ไปคนไปเรื่อยๆขอโทษค่ะ พอน้ำตาลมาใส่เลย ตาลอย่างเดียวกัน หมุนหัวแก๊สขึ้นอีกหน่อยแก๊สก็ใกล้จะหมดแล้วนะ พอ เทหมูลงเลยจ้า คั่วหมูแป๊บนึงก่อนเด้อจ้ะ ลงเยอะนิดนึง จ้ะ รสดีลงจ้า ยื้อเอาเกลือหน่อยพ่อ เอาเกลือลงนี่นะ อีกหน่อยนึง จ้า ใส่เกลือบ้านนี้ชอบใส่เกลือเลยจ้ะ แทนน้ำปลาไม่เท่าไหร่ น้ำมะขามเปียกลง ลงหมดแล้วนะพี่ เทลงเลย เออมันไม่เปรี้ยวมะขามนี่มันจะอมเปรี้ยวอมหวานเป็นมะขามหวานกลายพันธุ์ ใส่ผักบุ้งกันจ้า ผักบุ้งหน้าฝนงามมากเลย
ใช้มือเด้อกินเอง
กินเองใช้มือนะคะ อร่อยยัง คนแล้วก็ชิม อร่อยยังคะพี่นิกร
จับแล้ว
ฝากหน่อยเด้อจ่าแกง อ่า คั่วใช่ไหมพี่
แกงเทโพ
แกงเทโพผักบุ้งใส่หมูสามชั้นจ้ะ แกงกะทิ ถ้าดูถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยเด้อจ้ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป กราบขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เนาะจ้ะเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปจ้ะ ไหนพิธีกรดูที่เปิดหม้อหน่อยสิ จะสุกหรือยัง นี่จ้ะ มาอร่อยด้วยกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ จะปล่อยให้เดือดสักพักก็ปิดเนาะ
But